โอเคครับผมเดี๋ยวขอลองหวดอีกสักหน่อยนะครับ คือผมจะใช้เป็น GoPro อยู่ครับเพราะว่าคือ มัน มันหวดได้หน้ากว้างครับแล้วก็ไล่ๆค่อยๆไล่ตีไปครับถ้าใช้เป็นกล้องธรรมดาจะ ค่อนข้างจะแบบ มันไม่ไม่ทั่วถึงครับ เดี๋ยวลองดูครับยังพอมีปลาขึ้นน้ำนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะมันจะไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ครับแต่ว่า หลังที่ผมตีไปตีมาก็รู้สึกว่า มีปลาวิ่งแล้วก็ปลาขึ้นน้ำหลายตัวเลย เนี่ยปลามันขึ้นร้อยชายเนี่ย ปลามันขึ้นน้ำเลาะไอ้ชายเนี่ย หืมดันน้ำตามอีก โอ้โหกัดแล้ว ย้ายย้าย โดน เห็นตัวเลยนะครับ แต่ต้องเดินตีดีๆแล้วล่ะเพราะว่าคือผมอะ ตอนแรกผมไม่มั่นใจเลย แต่ว่าตีไปตีมานะครับเริ่มกัดดีนะครับ ปลามันอยู่ บนสูงมาหน่อยเนี่ยครับ ท้องนาน่ะมันกว้างมากครับคือปลามันอยู่ในชายหมดเลย คือกองกลางส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับน้ำมันตื้นปลามันอยู่ริมเลาะริมหญ้านะ ผมตีก็โอเคเลยเพราะว่าผมเริ่มจับจุดได้ครับบางคนแบบว่า อาจจะมองเห็นแบบ น้ำน้อยๆไม่น่ามีปลาแต่จริงๆอ่ะคือถ้าเราไม่ลองตีก็ไม่รู้นะเหมือนที่ผมลองลองเนี่ย ก็ตีไปตีมาเริ่มโดนครับแล้วอีกอย่างคือ เวลาเราตีไปสักพักครับมันจะมีปลาแบบ ขึ้นน้ำนะทำให้เราเห็นว่ามันมีตัวเยอะ ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับนี่ครับ ตัวนี้กัดเหมือนใหญ่อ่ะคือน้ำมันน้อยนะทีแรกคิดว่าไซส์โลเลยล่ะ ที่ไหนได้ล่ะไซส์สองขีดเนี่ยครับเม่นยางแคะนะครับ ค่อยๆล่านะครับน้ำ มองเห็นดินอ่ะรู้สึกว่าจะมองเห็นดินนะครับ น่าก็น่าจะประมาณสักน้ำประมาณนี้ครับค่อยๆกอลากช้านะครับ ได้ผลอีกแล้วครับผมเม่นยางแคะนะครับ สีเขียวเข้มนะครับ กัดทุกสีนะครับก็ ลองดูนะครับใครที่อยากแบบ วัดแล้วตึงมือตึงมือนะครับเม่นยางแคะครับผมวัดปลาติดง่ายครับก็ใช้งานดีใช้งานง่ายนะครับกอช้าๆครับผม นี่ครับไม่ผิดหวังครับก็ของมีวางขายทั่วประเทศนะครับใครที่อยากลองอยากใช้ก็ ลองหาซื้อดูนะครับ ก็ฝากด้วยครับผม สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันนะครับมันจะมีปลาเนี่ยกัดลูกปลาอยู่กลางนานะครับ ไล่กัดไปมาครับหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองหวดๆดูกัน sample ดู ตอนแรกก็ใช้เป็นแรปเตอร์ครับบางทีตีไม่ถึง อันนั้นลูกข้อนะครับนะครับ ลูกข้อกัดลูกปลา หรือปลาเดี่ยวกัดลูกข้อก็ไม่รู้ เฮ้ย มีปลาวิ่งอะนะ นะมู่เลย อุ้ยกัดเลย อือหือ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้นะครับมันผมตีบริเวณแถวลูกมันนะครับนะครับ เห็นปะ ลูกมันวิ่งอยู่น่ะแต่ว่ามัน ไม่แน่ใจอะว่าใช่เปล่า วันนี้ก็ไซส์สวยเลยครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไปแล้วกันนะครับเพราะว่านะครับ มัน มันมีปลาเล็กไล่กินลูกมันอยู่ครับก็ ค่อนข้างจะแบบดุเลยอะโดนไล่กินครับแต่ว่าตัวนี้ไม่รู้ไล่กินหรือยังไงนะ ผมลากลองลากผ่านครับเห็นปะลูกคอกวิ่งครับ ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกถ้าใช่นะดูดิ ไซส์สวยเลยนะครับ เม่นยางแคะนะครับ สีเหลืองครับนะครับผมเนี่ยครับเวลาวัดปลาครับ ตัวเบ็ดจะสะบัดออกจาก body นะครับลองดูนะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมปล่อยเลยนะครับ ก็เห็นมันลูกมันนะลอยๆไปลอยๆมาแล้วก็ เหมือนว่ามีอะไรโฉบๆเนาะ แต่อันเนี้ย ถ้าเป็นปลาเดี่ยวก็ ถือว่ามึงรอดตัวไปนะบอกได้คำเดียว แต่คอกฝูงมันเล็กมากนะครับดูดิเห็นปะฝูงเล็กๆโอเคครับผม แต่ว่ามันอ้วนมากเลยนะ ดูดิ ใสสวยนะครับ เอาปล่อยไปนะครับ อึ๊บ ดูดิไปประมาณสักครึ่งโลได้นะ เนี่ย ไปอึ๊บ ให้มันเข้าไปหาฝูงนะครับ กัดเป็นเม่นแคะนะครับ ก็ลองผมตีผ่าผ่ากลางฝูงเลยนะครับ โดนเลยนะครับ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลูกคอกแหละครับ โอเคปล่อยไปนะครับเดี๋ยวผมหาตีต่อนะครับ เพราะว่าคือจากที่สังเกตนะครับ ปลาเดี่ยวนะครับ ไล่กินลูกปลาเล็กแบบกลางนาครับ เดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดนะครับ ก็คาดว่านะครับนะครับ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ น่าจะออกมาจากฝั่งนู้นแล้ว เพราะว่าเขา มันเป็นมีคลองเล็กๆอยู่ครับ ปลาปลาช่อนนะครับ มันกระโดดได้ เดี๋ยวลองดูครับ แต่ว่าผมตีในนานะเขาไม่ได้ห่วงนะครับ ตรงนี้ ลองไปยาวนะครับ เม่นยางแคะครับผม สีเหลือง นี่ มีเป็นโดนครับผมนี่ครับ เวลาประกาศครับ สะบัดออกจาก body นะครับ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์สุดยอดครับผม